และนางแบบในคอลเลกชัน Chinese New Year ปีนี้ก็คือ เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้คิวคุณกวางมาเป็นแบบนะคะ ไม่ง่ายนะขอบอกเลย สวัสดีค่ะ Welcome to Momoe Masuo Channel นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพามาดูเบื้องหลังเนาะกองถ่าย Collection Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่ง Collection เนี้ยชื่อว่า Falling for You นะคะ ก็ inspire มาจากแบบพวกดอกไม้ต่างๆ ที่เป็นมีความแบบ Oriental แล้วก็ส่วนทรงของชุดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็จะมีผสมผสานประเทศแบบใน Southeast Asia นั่นก็คือมีแบบเวียดนาม มี South Korea แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นจีนเนาะด้วยแบบตัวคอจีน แล้วก็มีคัตเอาต์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
我还是从前那个少年，没有一丝丝改变。时间只不过是考验，种在心中信念丝毫未减。眼前这个少年还是最初那张脸，面前再多艰险不退却。
Twin ค่ะ แฝด แฝด <laughs> แฝดคนละฝาที่สุด <laughs> แล้วเขาไปยืนข้างหลังก่อน ไปยืนข้างหลังจะได้แบบหน้าเล็กเท่าเขา
换种生活，让自己
ได้ เออ ไปครึ่งหน้า คือแบบสวยคำใช้คำว่าสวยแบบเปลืองมาก และชุดที่คุณกวางใส่อยู่ก็คือเหมือนโมนั่นเองนะคะ โหวตมันเลยใครใส่สวยกว่ากัน <laughs> เฮ้ย อ่ะดู หนูสวยสุด ดูเอ่อสาวลำโพงของเราวันนี้นะคะ
我还是从前那个少年，没有一丝丝改变。时间
ลุคที่สามแล้วนะคะ คือจริงๆที่เนี่ยจะบอกว่าเขาอะมีเป็นแบบศาลเจ้าด้วย ซึ่งแบบคนน่ะก็นิยมมาไหว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสืบว่าทุกคนไหว้เรื่องอะไรกันนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบมีคาถาบูชา มีองค์ต่างๆให้เช่าด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆโมมาที่นี่แบบเกือบทุกปีเลย เพราะว่ามาถ่ายรูป แต่ไม่เคยเห็นว่ามันมีศาลเจ้าทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้เราจะแบบลองดูว่าทุกคนทำพิธีว่าไงจะได้เฮงๆ แล้วคอนี้จะได้ขายหมดนะคะ สาธุ <laughs> โอเค ไปค่ะ เอาอีกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เหมือนจะได้หนึ่งอัน เดี๋ยวรอบนี้เหมือนจะได้หนึ่ง ใบที่สิบเจ็ดทุกสิ่งได้กำหนดมาแล้ว สิ่งที่ตั้งใจไว้จะสมหวัง จงยึดมั่นอย่าลังเล เออเราเป็นคนลังเล การทำความดี โอ้ยเราก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะ ทำการ ใดให้ได้อย่างระมัดระวัง แต่เราไม่ค่อยระวัง ตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วน ช่วงนี้จะได้ลาภแบบไม่ตั้งตัว แล้วจะมีสงสัยจะได้ซอง แล้วจะมี ความก้าวหน้าทางด้านการงาน เอออดีเก็บค่ะ
叶鲜花的枝桠，凋零下的无暇，是收获谜底的代价。余晖加上月行人的发，他撒下手中牵挂。雨桥下，前世迟来者，掌心刻了，你眼中烟波滴落一滴墨。
ลุคนี้นะคะ ที่คุณกวางใส่อยู่นะ ก็จะ inspire มาจากแบบเวียดนามชุดอะไรนะ เอาใหญ่ <laughs> เอาใหญ่ ซึ่งแบบเราอะแบบดัดแปลงนิดนึงให้มันมีความผสมแบบจีนด้วยการแบบเออใส่คอจีนเข้าไปนิดนึง แล้วก็คัตเอาต์ตรงนี้ให้โชว์ skin นิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบเออเซ็กซี่เบาๆ แต่ว่าก็ไม่โป๊จนเกินไปใส่ไหว้เจ้าใส่ไปเอ่อรับไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ไปทำบุญได้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่โมใส่อยู่อันนี้ limited นะคะ เพราะว่าจำนวนของผ้าเนี้ยมีจำกัดนะคะ จะบอกเลย แอบกระซิบว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆ ต้องรีบ ซี เอฟ นะคะ
种一万朵莲花，在众生中发芽，等红尘一万种解答。念珠落尽时间的流沙，在。
และลุคนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่แบบชอบมากชุดหนึ่งก็คือมันจะมีความแบบโค้งตรงหน้าอกนิดนึงให้แบบเออดูมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ด้วยทรงจะทำให้ดูแบบผอมเพรียวสุดๆ
滴落一滴墨，若佛说了放下执着，我怎能波澜不惊去附和？
แล้วเราก็ถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
ใช่ ด้วยความรวดเร็วมากแล้วก็อยากจะบอกว่าทำงานด้วยง่ายมากแบบว่าแบบชุดสวยทุกชุดเลย
เออเร็วจริง อ๋อขอบคุณค่ะ วันนี้สัมภาษณ์ว่าชอบลุคไหนสุด
อ่ะได้ ชอบลุคไหนที่สุดกวางกวางชอบชุดนี้ชุดนี้กับสองชอบสองชุดนี้ที่เป็นสี
ถ่ายไป อ๋อ
อีกอันนึงเป็นสีแดงใช่ปะ
อืมอืมอืมเป็นลายพิมพ์แดงใช่
ใช่ลายพิมพ์แดงกับชุดนี้กวางรู้สึกว่ามันมีความแบบแต่งแล้วเป็นพี่สาวจีนอ่ะมันรู้สึกว่าเป็นจีนแบบเต็มตัวอะไรเงี้ย
เหมือนหลุดออกมาเลยนะจากหนังจีนนะคะ
ใช่ แล้วยิ่งเราดูอยู่ในแบบสถานที่แล้วก็แบบชุดมันเข้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อืม
perfect มากอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอชมเลยนะรอภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ ขอให้คอลเลกชันนี้ขายหมดเกลี้ยงซี
อ๋อสาธุ
เอฟ แบบยอดแบบปังๆเฮงๆไปเลย
สาธุสาธุ
แล้วต้อนรับตรุษจีนไปเลย
ค่ะ ได้เลยขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกแน่นอน <laughs> ขอบคุณค่ะเราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะมามอบ
ได้เลยค่ะดีค่ะ ได้เลยได้เลย
cash voucher ให้ในตรุษจีนนี้นะคะพร้อมซองตรุษจีนด้วยเป็นซองแดงแถมให้นะคะ เพียงง่ายๆเลยก็คือทายว่าคอลเลกชันนี้มีกี่แบบอ่าก็คือพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะง่ายๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะจับรางวัลผู้โชคดีห้าท่านนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก่อนจะจากไปฝากติดตามนะคะ Instagram silhouette underscore official นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะแล้วก็คอลเลกชันต่อต่อไปเนี่ยเราจะไปถ่ายที่ไหนต้องติดตามทางนี้เท่านั้น Momoe Masuo Channel นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ